ทุกคนแลนครนอนสบายชื่อโรงแรมน่ารักไหม เราเดินออกมาจากซอยอย่างนี้นะครับจะเห็นมีร้านหมูกุ้งกระทะด้วยนะเราเห็นแต่หมูกระทะใช่ไหม แต่ซ้ายมือจะเป็นกุ้งกระทะแต่เราจะไปร้านเฝออินเตอร์จ้ะ ขวามือห่างกันประมาณสองร้อยเมตรเองจากโรงแรมเราจะไปทานมื้อเย็นเบาๆนะฮะ ไปกินเฝอเป็นแนวเวียดนามใช่ไหมเฝอเนี่ย นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปนะเพราะนั้นใครมาเที่ยวนครจากแลนครนอนสบายโรงแรมชื่อเก๋ๆเนี่ย นะฮะไปพระธาตุไม่ไกล นะฮะ ถนนเส้นตรงนี้ เขาเรียกว่า ในเมืองแล้วนะเนี่ยในเมืองแล้วทุกคนสำเพ็งใกล้กับสำเพ็งนครศรีธรรมราช นะคะทุกคนอ่ะเราเดินไปจ้ะ เดินไปหาเฝอ นี่ไงเขาเรียกว่าสำเพ็ง ขายของเหมือนสำเพ็งเลยเหมือนสำเพ็งที่เยาวราชทุกคน นะฮะ สำเพ็งจ้ะ นี่นคร เขาบอกว่าเดินจากโรงแรมตรงนี้นะฮะไปนครเอ่อพระเอ่อพระธาตุนครศรีธรรมราชนี่เป็นถนน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสวัสดีรักษา
พัฒนาการคูขวางจ้ะ จ้าสิริส่งเสียงมาตลอดเลยนะ ฉันไม่ได้ถามว่าทางไปทางไหนฉันรู้แล้ว นะฮะ กำลังเดินนะฮะนี่ชื่อถนนเห็นไหมชื่อถนนจำยากหน่อยนะถนนพัฒนาการคูขวาง พัฒนาการคูขวางซอยสี่สิบเจ็ด อ่านี่ไงเฝออินเตอร์เจอละ เฝออินเตอร์เป็นเฝอหม้อไฟสไตล์ชาบูทุกคน เห็นไหม บริเวณโรงแรมแลนครนอนสบายก็มีร้านของกินเพียบเลยทุกคน นะแต่เราเลือกนี่จ้ะ นะฮะ เฝออินเตอร์ทุกคน ช่วงเย็นอาจจะมีคนหน่อย นะฮะ ถ้าค่ำๆยิ่งยุ่งกว่านี้ นี่จ้ะ เฝออินเตอร์สาขาสามนะจ๊ะ at นครจ้ะทุกคน อ่ะเราข้ามถนนจ้ะทุกคนเห็นไหมเดินข้ามฝั่งจากโรงแรมแลนคร นอนบายนะนอนบายก็คือนอนสบายทุกคน เฝอสาขาสามแล้วจ้ะ เมื่อกี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะเจอกุ้งกระทะไง อุ้ยเราแอบข้ามถนนกับเขาด้วยเห็นไหม นี่จ้าเฝอ นะฮะ นี่เราไปดูกันบรรยากาศนะฮะคนเริ่มมาแล้วทุกคน คนเริ่มมาแล้ว นะฮะ เฝออินเตอร์ นี่ดูเมนูเมนูสิจ้าทุกคน เฝอ นะฮะ โอ้ยดูสิหน้าเฝอก็จะมีแม่ค้าหน้าสวยหน้าหวานแต่เราต้องแบบบอกต่อสิ่งดีๆเป็น Lady Coffee จ้า อยู่ตรง ถนนพัฒนาการคูขวางตรงกับโรงแรมแลนครนอนบายนี่มาพักแลนครนอนบายจ้ะสองคืนนะฮะดูแม่ค้าสวยมากยิ่งยิ้มยิ่งสวยดูสิ
คนนอนบายที่เราไปส่งข้าวของพี่โตโน่มานอน
นี่ แลนครนอนบายโรงแรมเขาขึ้นไปข้างบนเป็น rooftop ดูวิวสวยกลางคืนเห็นพระเห็นเห็นพระธาตุด้วยนะเขาบอก
ที่โตโน่มานอน
สวยงามมากดูสินี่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  นะคะ
ชาเย็นนะ
ชาเย็นจะเห็นหน้าแม่ค้าก็แบบว่าอุ้ยละลายจะสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าคงติดตรึมอันนั้นเป็นโรงเรียนเหรอคะคุณน้อง
โรงเรียนพยาบาล
อ๋อโรงเรียนการพยาบาลศรีนคร การพยาบาลจะอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมแลนครนอนสบายจ้ะทุกคน นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าเฝอไปทานเฝอ นะฮะแต่ว่า Lady Cliff Lady Coffee เนี่ยเขาก็มีอาหารตามสั่งด้วยนะใครทุกคนมาแถวนี้ร้านครัวครัวลูกรักจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะมาชิมนะทุกคนเอามาแล้วได้แล้วจ้า เดี๋ยวนะจ๊ะอุ้ยดูแม่หน้าแม่ค้าไปก่อนเต็มๆนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายลงอวยให้ประเภทแบบว่าให้กำลังใจอะไรดีๆเราก็บอกว่าดีจ้ะนะฮะนครศรีธรรมราชจ้ะทุกคนจ้าเดี๋ยวเราจะเข้าเฝอจ้าหลังจากที่เราสั่งน้ำ Lady Coffee สาวสวยตรงนี้นะฮะเราไปกินเฝอกันทุกคนนะฮะตรงนี้ถนนเอ่อพัฒนาการ คูขวางแปดสิบหกทุกคน นะฮะเส้นนี้นะเส้นอาหารการกินเหมือนกันแล้วก็เฝอเป็นแนวแบบเวียดนามนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วดูหน้าตาก่อนทุกคน ดูหน้าตาก่อนทุกคน หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะนะ หน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคนนี้ทุกในร้านคนเยอะมากเลยทุกคนนี่ไรดงไรเดอร์ นี่เราจองเอาไว้ไปบอกเขา ไปเลือกอุ้ยดูสิทุกคนจ๋า อุ้ยตายแล้วดังมากร้านเฝอร้านนี้ดูสิทุกคนเลิศมากนี่ขนาดได้เลยค่ะ เลิศมากเลยทุกคน อ๋อทุกคนมันเป็นชื่อเฝออินเตอร์หาดใหญ่นะเนี่ยเราเพิ่งรู้นะแต่เป็นสาขาสามในอยู่ที่นครศรีธรรมราชแต่ที่กินเสร็จแล้วไปไหนกันหมดจ๊ะ นี่จ้ะทุกคน อุ้ยอลังการมากๆเลยอร่อยไหมลูก นะฮะด้านนอกจ้ะทุกคน เลิศมากนี่จ้าเฝออินเตอร์ อืมดูสิทุกคนไข่ปุดปุด นี่เดือดปุดปุดเลยปุดอู้ยน่าทานจังเลยทุกคน ทีนี้ก็มาเตาของเราจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเป็น อี พี หนึ่งนะจ๊ะทุกคนจ้ะนี่